อ้าว นายห้างสิบ่ไปบ่จ้า
ฮะ
ครับ สวัสดีกันอีกแล้วครับผม สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข่าวสาร อัปเดตข่าวสาร ปิดเสียงก่อน ปิดเสียง อัปเดตข่าวสารหยังวะติพี่น้อง ก็คือในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งครับ งานนี้น้องอุ๋งอิ๋งฉายเดี่ยว น้องอุ๋งอิ๋งฉายเดี่ยวนะครับ ไม่มีบอสโจนะครับ ไม่มีคนในวง อุ๋งอิ๋งเดี่ยวๆ เลยครับผม นั่นก็คือรายการนะครับ ไปถ่ายรายการที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะเป็นคนเดียว บ่แม่นว่าทั้งรายการมีคนเดียวเด้ ก็คือบ่มีบอสโจเข้าร่วมรายการนำ ความหมายน่ะนะครับ นี่ก็คือตามที่บอสโจนะครับ เพิ่นได้เฮ็ดคลิปออกมาเมื่อวานนี้ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็ได้ฟังแล้ว แล้วก็พี่น้องหลายคนหลายท่านก็อาจจะยังบ่ได้ฟัง มาเว้าความคืบหน้า มาเว้าให้พี่น้องเตรียมลุ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นรายการหมอลำไอดอลนะครับ กับทาง Workpoint นะครับ เดือนหน้าครับ เริ่มออกอากาศนะครับ แล้วก็นี่ก็สิเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับ แต่ทุกรายการที่ผ่านมาที่ออนแอร์ทางโทรทัศน์ ออนแอร์ทางทีวีเนี่ย ก็สิมีบอสโจไปนำนะครับ สิมีพ่อโจไปนำ แต่ว่ารายการนี้นะครับ เป็นรายการที่เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ คลิปนี้บอสโจเพิ่นได้ถ่ายแล้วก็เว้ากับน้องอุ๋งอิ๋งก็เมื่อวานนี้ ชื่อคลิปว่าอุ๋งอิ๋งมีหยังน้อโทรหาพ่อนะครับ คลิปนี้ แล้วผมไปเบิ่งคลิปนี้นะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไม่ได้ใช้ความที่ว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมเนี่ย ที่บอสโจเพิ่นรับเป็นลูกเนี่ยนะครับ กับ งานเจ้าของเลย ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์เลย เพราะอะไรนะครับ ในคลิปคลิปนี้น้องอุ๋งอิ๋งเรียกบอสโจว่านายห้างพุ้นเด้ เป็นนายห้างนี่สิบ่ไปนำซั้นบ่พุ้นเด้ เพิ่นแซวพ่อนะ บอสโจเพิ่นก็ว่า โอ้ มันได้มาแต่ไสล่ะนายห้างพะนะ ว่าบอสโจก็บ่เคยว่าเจ้าของเป็นนายห้างเด้ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ใช้แต่เจ้าของแต่คำว่าผู้บริหาร ผู้บริหาร แล้วก็คำว่าครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลาวบ่เคยใช้คำว่านายห้างนะ ผมยังบ่ทันได้ยินลาวใช้ไอ้คำแทนตัวเจ้าของว่านายห้างเลยเด้ ถ้าใช้คำว่านายห้างเนี่ยนะครับ มันจะเป็น เขาเอิ้นว่า มันจะเป็นอีกระดับหนึ่งกับคำว่าผู้บริหาร มันจะยกตัวเองขึ้นมา ซึ่งถ้าว่านายห้างเนี่ย ส่วนใหญ่สิเป็นการนั่งโต๊ะบริหาร สำหรับผมเด้ คือสิบ่ผิดดอกเนาะ ความคิดแนวนี้เนาะ แต่ว่าการที่เป็นผู้บริหารเนี่ย ไปนำลูกทีม ไปนำหยังได้เบิด ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องนั่งโต๊ะไหม ลาวเป็นคนลุยไหม เป็นคาแรคเตอร์ของลาวไหม เนี่ยพอลูกคิดแบบว่าคิดใส่ใจผู้อื่นเสมอ เห็นไหม ขนาดน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นลูกเนี่ย เป็นลูกของผู้บริหาร เป็นลูกของหัวหน้าวงจั่งซี้ ยังบ่ใช้สิทธิ์คำว่าหัวหน้าวง ที่จริงน้องอุ๋งอิ๋งบ่จำเป็นต้องบุกบ่าฝ่าดงอิหยังขนาดนั้นก็ได้แม่นบ่ แต่ว่ามันไม่ใช่ น้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยคิดแบบนั้น แม้กระทั่งการประชุมเห็นบ่ หลายคนหลายท่านคอมเมนต์นะครับ ผมก็อ่าน หลายคนหลายท่านบอกว่า เอ๊ะ ที่จริงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่มาก็ได้ ถ้านับว่าเป็นลูกเจ้าของวง แต่ว่าไม่ใช่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง สำหรับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แบบนั้นครับ งานแบบนี้จะไม่เคยขาด เพราะอะไร เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนว่า เฮ้ย ขนาดเราอะเป็นลูกวงนะ เป็นลูกหัวหน้าวงนะ ยังมาเลย แล้วลูกทีมอะ เป็นลูกทีม เป็นทีมงาน เป็นลูกน้องในวง เหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่มา แม่นบ่ แต่พี่น้องก็คิดจั่งซี้เด้อ แล้วก็สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกนะครับ ก็เว้าไปเรื่อยๆ ตามความปลื้มปีติให้พี่น้องคิดนำไปจั่งซี้ล่ะ ก็สิมาอัปเดตข่าวสาร ก็พี่น้องก็เตรียมตัวคือลุ้นแล้ว เตรียมลุ้น เตรียมใจ ผมว่าน้ำตาปริ่ม แต่ไม่ถึงกับ บ่ถึงกับน้ำตาแตกแหม ก็สิแบบว่าเบิ่งละปลื้ม เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการหยัง เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้เบิ่งช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพง รายการนี้นะครับเป็น character เป็น signature ของรายการก็คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเลยแหละ ช่องเวิร์กพอยต์เพิ่นมักรายการแนวนี้ มีอีกหลายรายการครับพี่น้องสิมาอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าบอสโจเพิ่นแง้มออกมาในคลิป คลิปใด ผมก็สิเอามาเว้าข่าวเว้ากล่าวกัน มาตุ้มมาโฮมกันพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นกำลังใจให้ผู้บริหารบอสโจนะครับสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์ศิลปิน สู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวพี่น้องจะไปเบิ่งคลิปกัน สวัสดีครับ
วันที่ 4ไปรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค
แม่นจ้ะ
พอส่ง backing track ให้แล้ว
พ่อโจก็ไปบ่จ้ะ
บอแล้วเขาตอนรายการตะอีหลาไหม อี
ว่า
หลาเขารายการผู้เดียวได้นี่
อ้าว นายห้างสิบ่ไปบ่จ้า
ฮะ ไม่ห่างได้มาได้ใส่อีก หางนกหางหนูบ่
เอาอันนี้คนแห่งฟังเสียงยาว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  ลาวลาวพวกผู้บ่าวนะ หากมามวนน้ำกันส่งสีสันให้งานให้งานใส่กันดีหน้าเวทีน้องทางนางฟ้าสิพาเกินเด้อน้องเอ้ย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 เด้อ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  ขอบคุณนะคะ ขอเสียงนางฟ้าด้านหน้าเวทีนะคะ อ้าวน้องน้องงามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าหน้า หน้าหน้า หน้าตาจากงานผู้คนก็ต่างกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา